สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ผมอยู่ที่ถนนทานเสด็จนะครับ อยู่ปากซอยของถนนรามเบศ ซึ่งในซอยนี้จะมี สินค้ามากมายหลายชนิดด้วยกันเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวชมสินค้ากันนะครับวันนี้เป็นวันที่ 8 ซึ่งยังไม่เข้างานนะครับเป็นงานสมโภชพระพุทธนิราโรคันธรายเชวัตจตุรทิศและงานกาชาดประจำปีของดีเมืองลุงนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ 10 คือวันพรุ่งนี้ไปจนถึงวันที่ 19 นะครับวันนี้วันที่ 8 เดี๋ยวผมจะพาท่านจากหัวถนนของถนนรามเบศไปจนถึงถนนสุรินทร์ทั้งสองข้างทางนะครับ มีสินค้ามากมายนะครับวันนี้เป็นวันแรกที่มีแล้วนะครับพรุ่งนี้ก็เป็นวันเปิดงานนะครับวันที่ 10 นะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ 9 นะครับ ผมจะไปทั้งสองข้างทางเลยนะครับเพราะคนยังน้อยอยู่เมื่อกี้ผมมานี่คนเยอะก็เลยต้องรอให้คน น้อยหน่อยนะครับแล้วก็จะทำคลิปออกมานะครับ เริ่มตั้งแต่ซอยแรกเลยนะครับ พรุ่งนี้คนตรงแน่นะครับพรุ่งนี้แน่ๆนะครับ ตรงว่างก็มาเลยครับฝนตกก็ไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าไม่เปียกเลยนะครับออกมานะครับ อยู่ที่บ้านมาเที่ยวงานกาชาดนานๆจะได้มีสักครั้งหนึ่งนะครับ มีสินค้าหลากหลายมากมายนะครับ
ท่านที่ได้ยินเสียงนี้แล้วเชิญแวะเข้ามา
ผมจะเดินกลางๆดีกว่านะครับท่านจะได้เห็นทั้งสองข้างเลยนะครับ
แน่นอนครับเพียง3 บาทบอกให้แค่นี้อร่อยกันกว่าคุณจะแน่นอนเชิญเลยครับได้ยินเสียงนี้แล้วเดินมาหาเราไม้ละ 3 บาท
ไม่รู้ยาวสักกี่เมตรตั้งแต่ถนนรามเบศไปจนถึงสุรินทร์นะครับ
ไม้ละ3 บาท 3 บาทลูกชิ้นหมูแท้ลูกชิ้นหมูบุรีรัมย์
เห็นไหมครับสองข้างมีสินค้ามากมายทั้งของกินของใช้ด้วยนะครับ
ลูกชิ้นหมูอร่อยอร่อยไม้ละ3 บาทไม้ละ3 บาท3 บาทเท่านั้น
ผมขอเดินกลางๆนะครับจะได้เห็นทั้งสองข้างเลยนะครับ
น้องน้ำจิ้มสูตรเด็ดถึงกับเชิญครับเดินทางมาได้ยินเสียงนี้แล้วแวะมาซื้อ
เดินนะครับจนถึงวันที่ 19 ถึงแม้ว่าวันที่ 20 บางร้านก็ยังมีอยู่นะครับ
ไม้ละ3 บาทไม้ละ3 บาท
วันนี้วันแรกปกติจะเป็นวันพรุ่งนี้เป็นวันเปิดงานนะครับ วันนี้ก็คนเข้ามาชมเยอะ ถนนทางเสด็จรู้สึกว่าจะมีสินค้าพร้อมแล้วนะครับ พร้อมมาก ฝนตกก็ไม่ต้องกลัวนะครับไม่เปียกฝนเลยนะครับ นะครับเห็น ครับผม นะครับ ทั้งสองข้างเลยครับเห็นไหมครับท่านสองข้างทางเลยมีสินค้ามากมายนะครับ เชิญนะครับเชิญนะครับว่างๆมาเลยรับรองว่าฝนตกแค่ไหนก็ไม่เปียกครับ แน่นอนเลยนะครับไม่ต้องกลัวฝนเลยครับงานนี้นะครับรับรองว่าไม่เปียกแน่นอนเลย ผมจะไม่เจาะสินค้าจนเกินไปนะครับผมจะเดินกลางๆท่านจะได้เห็นสินค้าทั้งสองข้างเลยนะครับ บางร้านยังไม่เปิดนะครับพรุ่งนี้แน่นอนตอนนี้แต่ส่วนมากจะเปิดนะครับมีไม่กี่ร้านที่ไม่เปิดเมื่อกี้ เห็นร้านนี้ร้านเดียวที่ยังไม่เปิดตรงนั้นก็เปิดหมดแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมขออนุญาตเจ้าของเขาผู้จัดแล้วนะครับโทรหาลูกชายบอกว่าลุงขออนุญาตใช้ สถานที่ตรงนี้นะครับนำขึ้น YouTube ให้เพื่อ ให้คนในจังหวัดพัทลุงที่จังหวัดใกล้เคียงที่สามารถจะมาเที่ยวงานกาชาดจังหวัดพัทลุงได้นะครับ เพราะมันสะดวกสบายนะครับจะมาเครื่องบินก็ได้ มาลงที่นครมาลงที่ตรังหรือมาลงที่หาดใหญ่แล้วก็นั่งรถมาเที่ยวงานกาชาดที่พัทลุงนะครับนี่ก็เป็นอีกซอยหนึ่งนะครับซอยนี้จะไป บรรลุที่หน้าพระพุทธนะครับ ถนนทางเสด็จสบายครับฝนตกรับรองว่าไม่เปียกนะครับหลังคาแน่นหนานะครับฝนไม่รั่วเลย ทั้งสองข้างจะมีร้านค้านะครับทั้งของใช้ของกิน คือว่าบริโภคและอุปโภคนะครับมีพร้อมเลยนะครับ ท่านที่อยู่เห็นคลิปนี้แล้วก็รีบมานะครับพรุ่งนี้ เริ่มงานจนถึงวันที่19นะครับ จนถึงวันที่19เดือนนี้นะครับ ไม่ต้องกลัวฝนนะครับฝนตกจอดรถแล้วเข้ามาเที่ยวได้สบายๆนะครับรับรองว่าไม่เปียกแน่นอนเพราะว่าหลังคาแน่นหนาเลยนะครับไม่รั่วนะครับ ผมจะไม่เน้นร้านค้าก่อนนะครับผมจะเดินตรงไปจนถึงถนนสุรินทร์ที่ตัดกันนะครับ เมื่อกี้ผมเดินมาเวลาประมาณ 18:30 น.นะครับ
หากท่านสนใจเป็นสมาชิก
ดูที่ว่าจะเดินไปสักกี่นาทีเดินช้าๆนะครับ
ก็ติดต่อหรือสอบถามได้ที่เบอร์นะครับโทร 098-761-3202 098-761-3202 ครับมีจำหน่ายพร้อมไปแล้วทั่วประเทศนะครับโปรดระวังของปลอมเพราะโทรมาหลอกนะครับ
ด้านนี้ก็จะออกไปอีกร้านหนึ่งนะครับจะออกไปที่หน้าศาลากลางนะครับ ซอยนี้นะ ครับสุดซอยแล้วนะครับ ตรงนี้ยังไม่มีร้านค้านะครับผมก็ขอยุติไว้แค่นี้นะครับต่อจากนั้นไปก็เป็นถนนสุรินทร์ แล้วก็ทางขวามือก็จะเป็นเทศบาลเมืองพัทลุงนะครับตอนนี้ก็ก่อนจากกันวันนี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ